สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูคั่วไก่กันนะคะ เราตำพริกแกงนะคะ ขิง เอ่อ ขิง ขมิ้น ขมิ้น ข่า ตะไคร้ หัวหอม หัวกระเทียม พริกนะคะ แล้วก็กะปิ แล้วก็พริกไทยนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรของทางเหนือนะคะ คั่วไก่ใบยี่หร่า หอมๆ เราก็เอาพริกมาคั่วก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเหยาะน้ำมันนิดนึง นิดเดียวพอ นิดนึงพอนะคะ ให้หอมหอม คั่วให้พริกเราสุกนะคะ ให้หอม ให้เครื่องเราหอมเลย เราจะใส่ไก่ อ่า แล้วก็ใส่กะปิด้วยนะคะ เวลาตำพริกแกงนิดนึงนะคะ เพื่อความหอมนัว กะปิหอมหอม ตอนนี้เราเริ่มหอมกลิ่นพริกแล้ว หอมจัง พริกเราสุกแล้วนะคะ ได้ที่หอมหอมแล้วก็ใส่ มีไก่โครงไก่นะคะ ผสมกับเนื้อไก่ แล้วก็มีตับไก่ด้วยนะคะ แต่ที่บ้านเราชอบแทะกระดูกนะคะ ไม่ไม่ ไม่ชอบกินเนื้อ ชอบแทะกระดูกนะคะ ก็ใส่ไปแบบนี้เลย เต็มกระทะนะคะ เราเปิดไฟแรงเลยค่ะ กลิ่นหอมมาแล้ว กลิ่นหอมมาแล้วนะคะ หอมมากค่ะทุกคน แล้วก็ค่อยๆตะล่อมตะล่อมแบบนี้นะคะ เพราะว่าล้นเต็มกระทะเรา หอม หอมเครื่องพริก พริกแกงคั่ว <coughs> เออฉุน <coughs> หอมมาก เสียงน้ำปั๊มน้ำ <laughs> เสียงปั๊มน้ำนะคะ นี่นะคะ เดือดกระจุยกระจายเลยนะคะทีนี้ เราก็จะปรุงรสด้วยรสดีเราไปซื้อรสดีมาแล้ว แค่นี้เลยมั้ง <laughs> เดี๋ยวเราค่อยชิมรสดูนะว่าเค็มหรือยังเราใส่เกลือไปในพริกแกงด้วยนะคะ นี่ก็จะคั่วไปสัก ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ ให้เขาเปื่อย ยี่สิบหรือ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ ชิมได้เลย เราทิ้งระยะเวลาไว้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ค่ะ แล้วเราก็คั่วจนไก่ของเราสุกแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลา เราใส่ น้ำตาลนิดหนึ่งนะคะ ตัดให้แบบว่ารสชาติกลมกล่อม นิดเดียวนะคะ น้อยๆ ให้เขากลมกล่อม จริงๆเขาไม่ใส่กัน แต่เรา ติดน้ำตาลนิดนึง เพิ่มความอร่อย แค่นี้เลยค่ะ เราก็ชิมรสเอาเลยค่ะ ตามชอบนะคะ เค็มๆ เผ็ดๆ สุดท้ายเราก็จะใส่ผัก ยี่หร่านะคะ นี่นะคะ ใบยี่หร่า แล้วก็มะกรูดหั่น ฉีกอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็หดนะคะนะ เรียบร้อยเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็คน ให้เรียบร้อย แล้วก็ปิดไฟได้เลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ข้าวสวยร้อนๆรอเลยจ้า